เธอคือสิ่งที่เธอเป็น บุตรและธิดาอันเป็นที่รักของความรัก คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างสันติภาพและความสามัคคี จากความโกลาหลและความวุ่นวาย แอมบาสเดอร์ของแสงสว่างสีขาวแห่งการสร้างสรรค์ คำเตือนของขวัญของคุณมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และตอนนี้คุณแต่ละคนก็จำเป็นสำหรับการใช้ศักยภาพสูงสุดของคุณในขณะนี้ ลูกสาวของฉัน คุณพกพาการสร้างสรรค์ไว้ในตัวคุณ ให้เกียรติพลังของผู้หญิง การเปิดกว้างและความสามารถของคุณในการสร้างชีวิตจากความว่างเปล่า ชีวิตใหม่บนโลกใบนี้เริ่มต้นด้วยการแบ่งเซลล์ คุณเห็นภาพรวมไหม คุณทั้งหมดมาจากแหล่งเดียวกัน ฉันแม่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณ และคุณเทพธิดา นักบวชที่รักของฉัน คุณถูกกำหนดให้เปิดเผย ศักยภาพอันบริสุทธิ์ในการให้ชีวิตในทุกมิติเช่นกัน เริ่มต้นจากที่ที่คุณอยู่ตอนนี้ เลี้ยวเข้าด้านใน ค้นหาจุดศูนย์กลาง จุดคงที่ภายใน และต้อนรับมัน คุณลูกของความรักภายในของฉัน จัดการแสงแล้วปกป้องสิ่งที่คุณรัก ยิ่งความรักของคุณแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ พลังปกป้องที่คุณยึดไว้ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ยิ่งรักมากเท่าไหร่ ออร่าแห่งการปกป้องของคุณสามารถแผ่ขยายออกไปได้มากเท่านั้น ลองนึกภาพตัวเองและครอบครัวของคุณในโดมแห่งแสงสว่าง คุณถูกห้อมล้อมด้วยโล่แห่งแสงสว่างที่ทะลุผ่านไม่ได้ แต่ละคนเมื่อคุณโต้ตอบกัน แสงของคุณผสมเข้าด้วยกัน คุณจะได้รับข้อมูลจากกันและกัน ไร้คำพูด ภาษาของแสง โดยการวางสัญชาตญาณและวิสัยทัศน์ของคุณไว้ในขอบเขตของผู้ร่วมสร้าง คุณสามารถฝังเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา ความรอบรู้ภายใน และความรักของคุณ จากนั้นดูแล รักษาเมล็ดพันธุ์ไว้ด้วยกัน บุตรชายบุตรสาวของแหล่งที่มาเดียวกันทั้งหมด นั่นคือการเรียนรู้ที่จะสร้างร่วมกันอีกครั้ง บางครั้งคุณสมบัติผู้ชายของคุณก็จำเป็น แต่บางครั้งคุณก็จำเป็นต้องเปิดกว้าง คุณเป็นทั้งหยินและหยาง คุณคือตู้เก็บเนื้อหา คุณคือความจริงภายใน เช่นเดียวกับเงาสะท้อนภายนอก เลือกความจริงของคุณอย่างชาญฉลาด ปรับเปลี่ยนอยู่เสมอในทุกจังหวะหายใจเข้า ยอมรับทุกมุมมองใหม่ๆ และหายใจออก สัมผัสประสบการณ์ การเปลี่ยนแปลงที่ชีวิตมอบให้คุณทุกครั้ง คุณยอมรับความจริงอื่นๆ ช่วงเวลาระหว่างการหายใจเข้าและออก คือจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์ ซึ่งคุณได้รวบรวมสิ่งที่ได้รับมาให้คุณ หลังจากหายใจเข้า รวบรวมแสง วิสัยทัศน์ ข้อมูล เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับดำเนินการกับมัน หลังจากสิ้นสุดการหายใจ ถึงเวลาที่จะรวมประสบการณ์ที่คุณสร้างไว้ในโลกภายนอก เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการหายใจเข้าครั้งต่อไป วันของนักรบผู้โดดเดี่ยวสิ้นสุดลงแล้ว ตอนนี้คุณถูกนำให้กลับมามีความปลอดภัยอย่างลึกซึ้ง มาจากการได้รับการยอมรับจากชุมชนของคุณ หากคุณโชคดี คุณก็จะถูกรายล้อมไปด้วยชุมชนแล้ว แต่ถ้าไม่ใช่ก็อย่าเพิ่งสิ้นหวัง คุณอาจพบความสบายใจจากสัตว์ต่างๆที่มาเยือนคุณ นก แมลง หรือกระต่ายที่ทักทายคุณจากระยะไกล คุณสามารถเริ่มสังเกตเห็นต้นไม้ที่ต้อนรับคุณด้วยเสียงกระซิบในสายลม ยามเย็น ยามเช้า ก้อนกรวดที่ส่องประกายภายใต้น้ำทะเลสีฟ้าคราม ครอบครัววิญญาณของคุณอาจจะยังไม่เป็นตัวตน โปรดรู้ว่ากระแสชีวิตปัจจุบันของคุณเป็นเพียงหนึ่งในอีกหลายๆอย่างที่เปิดเผยจากพระเจ้าแห่งจิตวิญญาณของคุณ และฉันคือปัจจุบันของคุณ ความฝันที่คุณเรียกว่าชีวิต เป็นหนึ่งในหลายๆความฝัน ฉันคือปัจจุบันของคุณ กำลังมีในเวลาเดียวกัน และตอนนี้คุณต้องตื่นขึ้นสู่ความเป็นจริงที่ยิ่งใหญ่ของตัวตนหลากมิติของคุณ เวลาสถานที่เชื่อมโยงกันต่อเนื่องของกาลอวกาศ ทันทีที่คุณออกจากระบบอ้างอิงนี้ โดยป้อนมิติที่สูงกว่า คุณจะเข้าสู่ลิขสิทธิ์ด้วยเส้นเวลา ความน่าจะเป็น และมิติข้อมูลจำนวนมาก ซึ่งทั้งหมดมีอยู่พร้อมๆกัน ไม่มีสิ่งใดที่เป็นจริงมากหรือน้อยกว่าส่วนอื่นๆ ความพยายามในการนำแสงสว่างมาสู่พระแม่ธรณี ผ่านความรักที่คุณเป็น จึงไม่มีผลกับโลกและไทม์ไลน์ของคุณ อนาคตที่เป็นไปได้ของคุณเท่านั้น การโฟกัสความเป็นจริง สิ่งที่คุณเลือกที่จะรับรู้อย่างต่อเนื่อง หากคุณมีประสบการณ์ของการสร้าง คุณจะรู้ว่ามันขึ้นอยู่กับคุณ ที่จะเลือกเน้นให้ความสนใจอย่างชาญฉลาด ในช่วงเวลาแห่งความวุ่นวาย ที่คุณกำลังประสบในระดับดาวเคราะห์ของคุณ คุณคิดว่าข่าวหรือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียจะให้ข้อมูลที่เพียงพอเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการรู้ในตอนนี้ มากกว่าความรู้ภายใน ที่เป็นธรรมชาติของคุณหรือไม่ เรียนรู้ที่จะพึ่งพาความสามารถตามสัญชาตญาณของคุณ และขอความช่วยเหลือจากเลดี้อเมทิส เลดี้อเมทิสมเหสีของเทวทูตซาเคียล ก็พร้อมให้บริการคุณ พร้อมด้วยเทวทูตเมตาตอน Lord of Life และเทวทูตแซนดัสฟรอน ที่เชื่อมโยงคุณกับหัวใจของพระแม่ธรณี และพลังสร้างสรรค์ภายใน ร้องเรียกมิติแห่งสวรรค์ทุกวันด้วยความรัก พลังทั้งหมดของคุณ และรู้สึกในร่างกายของคุณ คำอธิษฐานของคุณ เชื่อมต่อคุณกับเครือข่ายแห่งความรักและแสงสว่างที่ให้ชีวิต แม้ในยามมืดมิด ลูกๆที่รัก อธิษฐาน บุตรและธิดาแห่งดวงดาว โปรดอธิษฐานด้วย สุดใจของคุณ และนำพรมาสู่คุณ ที่การปรากฏตัวของ I AM ของคุณ กระตือรือร้นที่จะมอบให้คุณทันที สอบถามแล้วคุณจะได้รับ เมื่อคุณได้รับแล้ว ส่งต่อผลประโยชน์ ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อนฝูง ครอบครัวของคุณ และสุดท้ายในช่วงเวลาอันเงียบสงบของการทำสมาธิ ความสัมพันธ์ต่อมวลมนุษยชาติ และทั้งหมดที่เป็นอยู่ ด้วยวิธีนี้ วงกลมจะถูกปิด คุณถ่ายทอดสิ่งที่คุณได้รับ และการไหลของพลังงานที่ไหลผ่านตัวคุณ จะเติมพลังให้คุณ ฟื้นฟู เสริมพลัง และปกป้องคุณทั้งหมด ในเวลาเดียวกัน เพื่อให้คุณสามารถเติบโตในศักยภาพสูงสุดของคุณ ในฐานะนักรบ ผู้พิทักษ์แห่งอนาคตของจักรวาลนี้ และมันก็เป็นเช่นนั้น